สบายดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดียามเที่ยงเที่ยงจ้าสวัสดียามเที่ยงเที่ยงจ้าพี่น้องเมื่อนี้นางสิตำจ้านางสิเสนอเมนูตำสู่ลูกสู่หลานกินเที่ยงเที่ยงจ้าพักเที่ยงพี่น้อง มาเดินมากินน้ำกันเด้อจ้า พี่น้องสมอุปกรณ์เท่ากับ เศษมาม่า พี่น้อง แล้วก็เศษหมักฮุงหามาจากทำอันนี้กะถั่วงอกจ้า ผักกระเฉดเก็บมาสดๆเลยจ้าพี่น้องแล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็สิตำมั่วใส่เศษมาม่าพี่น้องแซ่บๆนัวๆน้ำกันเด้อจ้า ใส่พริกลงไปจ้าเผ็ดไม่เผ็ดมาดูกันนะจ้าเผ็ดเผ็ดมันจะสิแซ่บแล้วส้มตำบ่เผ็ดมันสิแซ่บพี่น้อง ใส่กระเทียม นี่จ้า ก็ตำจ้าพี่น้อง เนาะอันนั้นก็สิปรุงนะจ๊ะ ปลาแดกจ้าปลาแดก น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสของ ตาแม่บุญล้ำโอ้ยรีวิวใครอย่างพี่น้อง รีวิวอีกค่ะใส่ปลาแดกลงไปจ้า นี่จ้าปลาแดก อ่ะ แซ่บนัวๆพี่น้อง น้ำมะขามเปียกจ้า นี่ ขันสดๆนะเก็บมาจากต้นพี่น้อง ของในบริซื้อบักนาวว่าเก็บมาจากต้นจ้า ก็มะนาวจ้า สูตรพระราชแซ่บแท้แน่นอนจ้ะพี่น้องแซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินแต่ก็แซ่บแท้แน่นอนว่านางเคยขายส้มตำจ้ะ ขายตำแซลมอนตำ ไปดิ ตำทะเล นี่ เสียดายแต่บ่มีไอ้เกลือเทศเนาะ ใส่ลงไปจ้าผักเยอะๆจะได้อร่อย บำรุงสุขภาพบำรุงสมองบำรุงประสาทจ้า นี่จ้า มะเขือเปราะลงไป น้ำตาล เอาหวานนิดนึงพี่น้องยังมักกินหวาน ว้าย แซ่บแท้แน่นอนผงนัวจ้าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายกับเงินบ่ยังพอเปลือง ขนนะยังอยู่แต่เงินนะบ่ยังมันเปลือง นี่ ป้าน้ำปลา น้ำปลาที่พรสจ้า หยาดสีขาน้ำพ่อ ครบหรือยังวะนี่ แล้วก็จะคนจ้า น้ำส้มตำนางน่ากินนะจ๊ะจะบอกให้ ว้ายโคกจะเป็นวันน้อยอึอึสิหนีบไว้สะดอก ตาจะบละลาย กระซางแซ่บพึกเก่าพี่น้อง ให้เพิ่นผู้เธอกินได้กินนำ ฮ่าดิจ้าพี่น้องน้ำส้มตำปลาร้านาง สีสันเป็นตะกินบ่จ้า นางก็สิซิมก่อนเด้อ ซิมก่อนเอาจองเลยซิมแซ่บแล้วบ่ แซ่บขนาด แซ่บแท้แซ่บว่า ขาดเปรี้ยวจักหน่อยเอาเปรี้ยวอีกก่อนนะ แซ่บพี่น้องแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปจ้า เส้นมะกอโอ้สิบล้นขกบ่ ล้นขกแท้แน่นอน เส้นมาม่าจ้ะพี่น้อง ตำซั่วมาม่าแซ่บแท้แน่นอนจ้ะพี่น้องมากินน้ำกันนะจ้า หัวโขกกันน้อยพี่น้องแบบนี้ ผักกระเฉดจ้า กระเฉดลงไปจ้า จะแนวเก็บจากต้นจากสวนมันพี่น้องเอ้ยนี่นะ
ไม่อยากได้
ผักกระเฉดก็ไปเก็บมาจากสระจ้า เขาใส่ถั่วงอกลงไปจ้า
โอ้ย
นี่ ผักบุ้งลวกจ้า อืมมีเส้นมาม่าผักบุ้งลวกก็ได้ ลวกใส่หม้อมาม่าพี่น้อง สูตรนี้แซ่บแท้แน่นอนจ้ะพี่น้อง
เออ
ล้นคกนะจ้ากินยังไงนะกินยังกระแซ่บพี่น้องเห็ดเวียกมาไม่เมื่อย
จะขอไปไหม
เห็ดเวียกมาไม่เมื่อย
แม่
ดำน้ำไม่เมื่อยเห็ดยังกระแซ่บจ้าในช่วงพักเที่ยงเขากะสิ กินข้าวแล้วกะหาเนี่ยเปรี้ยวๆกินได้จักหน่อย หลานสาวมาดำหน้าซอยกาไม่ได้ขาไก่ให้กินดอก ตำหุ่งอะไรให้กิน
เหี่ยวแล้ว
ขกกันน้อยพี่น้องเออจะโดนล้น นี่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ตำป่า นั่งซิมก่อนเด้อ อ้า ตาแซ่บเด้อเหรอ อ้า แซ่บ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 พี่น้องถ่าซิม แซ่บ แซ่บโพแซ่บโพ อืมแซ่บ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  มาเดี๋ยวพี่น้องมากินน้ำกันนะจ้า เนาะเสร็จแล้วจ้าส้มตำจากกินตอนเที่ยงตอนพักเที่ยงพี่น้องซ้ำซิแซ่บเพราะว่า ดำมาไม่เมื่อยดำหน้าไม่เมื่อยกินข้าวแล้วก็กินตำแซ่บๆจ้าพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้า พี่น้องมาเด้อมากินตำน้ำกันจ้า กินตำตอนเที่ยงช่วงพักเที่ยงดำไห้ดำนาพี่น้องเมื่อยก็เมื่อย เรากลับมากินของแซ่บๆมากับนี่แหละช่วงเมื่อยๆก็อยาก กินข้าวแล้วก็อยากสดเอียงส้มตำเลิศๆเผ็ดๆแซ่บๆแหละพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อจ้าส้มตำมั่ว สูตรฟอร่ากะกะแซ่บกะหยังพี่น้อง กะแซ่บกะหยังคนติกะหลายบ่แม่นบ่ได้ติคนส้มกะหลาย นี่จ้า ตำเส้น ตำซั่วพี่น้องผักก็เก็บสดๆมาจ้า แซ่บแท้แน่นอนจ้ะพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อจ้าอยู่เถียงไฮ่เถียงนาพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศ แซ่บๆบรรยากาศดำไฮ่ดำนากินแล้วก็สิลงลกก้าจ้ะ อากาศก็ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้องเอ๋ยดำนาเมื่อแรกก็ฮ้อน ช่วงอ่ะพักกันไปใส่หญ้ามันไปเสียหญ้ามันไปใส่ปุ๋ยมันนะ อากาศดีดี บรรยากาศแซ่บๆจ้าพี่น้อง
กูได้แนวโตในธงในธงเสือแขนยาวนะจะ
คำใหญ่ๆมันจะแซ่บ
สีเหลือง
คุยปุ๊บคุยปุยพี่น้อง
มันตกลงมา
ตั้งแดดโพดแดดโพอีหลีแดดนกโม่แดดนกแตงอีหลีพี่น้องเอ้ย ว่าแดดแท้แดดว่าแท้บ่ดำนามือแรกก็ได้ นี่พี่น้อง ใครเนี่ยแต่ลมพัดเย็นอยู่มีลมมีหยังอยู่พี่น้องเพราะว่า เถียงนาเฮาบ่ได้กั้น อากาศ พี่น้องเอ้ย บางเว้นอย่างเศร้าแล้วก็แกงเฮ็ดตอนเที่ยงก็กินนี่มื้อจะไปกินหยัง มื้อแลงไปหาสอนหวกบ่เพื่อได้กินออมหวก สวัสดีป้าลุงด้วยล่ะ
บัดอายุ
โอ้สบายกับปากกับข้ากินแซ่บบ่ แซ่บบ่มักเทดีโดนี่ฮะ น้องบรรยากาศกินข้าวเที่ยงอยู่ไฮ่อยู่นาจ้าส้มตำแซ่บๆพี่น้อง บ่เผ็ดติติ ลูกสาวเขาจะล่าวสุดฤทธิ์จ้ะ
กาแฟ ชิคเก้น นอน
แซ่บๆจ้า อาสบายดีป้าลุงอ่ะสิสบาย
ไปป้าลุง
บรรยากาศอยู่เที่ยงไฮ่เที่ยงนาพี่น้องเอ้ยกินตำเส้นแซ่บๆนัวๆน้ำกันเด้อจ้า โอ้ยก่อนคือโฟกัสเป็นมืดวะ เป็นหยังเหรอ
ว่าคือบ่กินข้าว
จากเห็นว่าจะไปซื้อเครื่องใหม่แห่งกับ ไกลสิไปเลยอะไรเดี๋ยวนี้นะ ที่พอฮอดมือซื้อเครื่องใหม่สะดอกพี่น้อง แปลว่าเฮาแบบว่าโทรศัพท์มันใช้งานตลอดเวลาพี่น้องเราต้องซื้อเครื่องดีๆเนี่ยเพราะว่า ถ่ายคลิปก็ต้องมาตัดต่อตัดต่อ แล้วก็มาโหลดมาโหลดอัปโหลดลง YouTube แล้วก็ถ่ายแล้วก็รับต่อโหลดคือมันใช้ตลอดเวลาแล้วก็ต้อง ชาร์จแบตไปตลอดเวลาแหละพี่น้องมันเลยรวน แต่อีกอย่างโทรศัพท์มันก็เก่าเพราะว่าเฮาสิใช้งานตลอดเวลาโทรศัพท์เพราะว่า ถ่ายคลิปก็เผื่อเสียแล้วคลิปหนึ่งเดี๋ยวก็ถ่ายแล้วก็ต้องมาตัดต่อคลิปต้องมานั่น มันโหลดตลอดเวลานะพี่น้องมันเลยรวนๆเนี่ยจักหน่อย
เอออีนี่ก็เหรอ
ของเช้าดิอำมาลากากีก็โทรมาแต่เช้า นางก็เฮ็ดโทรศัพท์บ่ค่อยเก่งปานใดโทรมา อีหล่าเบิ่งโทรศัพท์ให้กูแหน่โทรศัพท์กูถ่ายคลิปบ่ได้ว่าซั่นมันมันอัปโหลดอีหยังของมันแหละพี่น้องมันปิดเครื่องบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ว่ามันรวนนั่นนะโทรศัพท์ Samsung นางกำลังคิดพิจารณาอยู่นางสิซื้อ Samsung หรือซื้อ iPhone อยาก ว่าโทรศัพท์เราใช้งานตลอดเวลานะพี่น้องมันแบบ มันรวนคันเครื่องบ่ดีอีหลีก็แป๊บเดียวมันก็รวน ของนางอำมาลาเช้าเดี๋ยวรวนโทรมาหาแต่เช้าโทรศัพท์มันถ่ายคลิปบ่ได้ จักได้หรือยังบ่ทันได้ตอนนี้ก็ยังบ่ได้โทรไปถามอยู่
กินข้าวนี่ลูกไว้
ที่ไปเขากินปลาเลย
มันไอ้นี่มันรวนคันเครื่องที่ซื้อมาใหม่ๆ พี่น้องบรรยากาศจ้ากินตำแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้า พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
กินกับข้าวของเขา
อย่าลืมกด Subscribe กด กระดิ่งให้นางเลยอย่าลืมกดแชร์กดใจให้นางเนี่ยเด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจครอบครัวหันสุขสันต์หันษาเด้อจ้าพี่น้อง
มาแม่ป้อนข้าวมาลูกมา
ขอบคุณหลายๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆขอบคุณเอื้อยสมพิษจากกทมเด้อที่มอบ
กินกับปลาเนี่ยมะ
อุปกรณ์ทำมาหากินให้เพิ่นให้ซื้อโทรศัพท์แล้วก็ขอบคุณน้องเชอรี่ถือเลขหลายจะได้ไปแก้บนให้เพิ่นแหละเพิ่นก็ฝากมาให้แล้ว
ขาหัวแน่นะ
ค่าหมูกระทะเด็กๆและก็ ค่าใช้จ่ายของพอลล่าเพิ่นก็ส่งมาให้แล้วก็ขอบคุณหลายๆจ้าแล้วก็จะได้ไปแก้บนให้เพิ่นพร้อมพี่น้องแก้บะอยู่ประทาดโพน กงวดหน้าก็รางวัลที่หนึ่งเด้อเชอรี่เอารวยๆไปเลยจ้าเพิ่นถือมาสองงวดติดแล้วนะก็จะได้ไปแก้บนรอบสองให้เพิ่นละจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ขอให้ปังรวยปังๆจ้างวดหน้าเอารางวัลที่หนึ่งเด้อจ้า
นั่งดีๆ โอ้ย
สวัสดีจ้า
สบายป้าลุงป้าลุง